หลังจากที่ว่าเราพ่นสีทองนะครับ ขึ้นดีแล้ว อันนี้ผมพ่นไปประมาณสองเที่ยวนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีนะครับในการพ่นสีพลาสติก นะครับ หรือว่าไฟเบอร์ อันนี้จะเป็นคิ้วบัวโพลียูรีเทนนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นพลาสติกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับ ว่าวิธีการพ่นชิ้นงานที่ทำมาจากไฟเบอร์หรือพลาสติกเนี่ย หรือคิ้วบัวโพลียูรีเทน เราจะใช้สีอะไรพ่นได้ให้เขายึดเกาะนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอาทินเนอร์นะครับ หรือเพื่อนๆต้องลองเช็คที่ชิ้นงานก่อนนะครับ ว่าชิ้นงานของเราเนี่ยที่เป็นพลาสติกหรือโพลิเมอร์พวกนี้ หรือว่าไฟเบอร์พวกนี้เขาสามารถที่จะโดนทินเนอร์ได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีนะครับพลาสติกบางตัวเนี่ยเขาโดนทินเนอร์ไม่ได้เขาจะละลายนะครับ อย่างเช่นพวกปลั๊กไฟนะครับ หน้ากากไฟพวกนี้เขาจะ โดนทินเนอร์ไม่ได้มันจะละลายนะครับ เพื่อนๆก็ลอง test ดูก่อน ถ้าเกิดว่าเขาโดนทินเนอร์ไม่ได้ เพื่อนๆก็ใช้เป็นพวกแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำยาเช็ดคราบนะครับ ทำความสะอาด เราก็เอามาเช็ดชิ้นงานนะครับ ให้ทั่วๆเลย เพื่อที่ว่าเราจะล้างพวกบางทีเขามีพวกคราบมันนะครับคราบสิ่งสกปรกต่างๆ เราก็เช็ดถูล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็กลับผ้านะครับ หาผ้ากลับแล้วก็จุ่มทินเนอร์เข้ามาใหม่นะครับ แล้วเราก็ล้างเช็ดถูให้สะอาดให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมสีรองพื้น กันนะครับ อันนี้เป็นสีรองพื้นนะครับ Wash Primer นะครับ หรือว่าเป็นสีรองพื้นกันร่อน ถ้าภาษาพวก ช่างสีรถยนต์นะครับ หรือช่างเหล็กก็จะเรียกกันว่าสีรองพื้นจับเหล็กนะครับ สีรองพื้นจับพลาสติก ถามว่าตัวนี้มันคือสีอะไรก็คือเอาไว้สำหรับว่าเราจะพ่นนะครับ ไปรองพื้นพวกพลาสติกหรือว่าเหล็กนะครับ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยยึดเกาะเป็นเหมือนกับกระดาษกาวสองหน้านะครับ ว่าอีกฝั่งหนึ่งไปยึดเกาะกับชิ้นงาน แล้วก็ สีอีกฝั่งหนึ่งยึดเกาะกับสีทับหน้าที่เราจะพ่นนะครับ จะทำให้ ไม่เกิดการหลุดร่อน ทำให้เกิดการหลุดร่อนได้ยากนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นสีรองพื้นยี่ห้อเลแลนนะครับ ก็หาซื้อได้ตามพวกร้านขายสีพ่นรถยนต์ทั่วไปนะครับ เขาจะเป็นสี เขียวนะครับ สีเขียวแกมขี้ม้านะครับ เราก็คนผสมให้ทั่วๆเลยนะครับ ให้เข้ากันก่อนนะครับ เราก็ใส่เนื้อสีไปนะครับ หนึ่งส่วน แล้วก็น้ำยาเร่งนะครับน้ำยา ผสมของเขาหนึ่งส่วนหรือ หนึ่งจุดห้า ส่วนนะครับ สีตัวนี้เขาสามารถไปเติมเนื้อ ในรูตามดได้นะครับเพราะว่าเขามีเนื้อสีที่เยอะนะครับ สามารถสร้างความ หนาของเนื้อสีได้นะครับ หลังจากที่ว่าเราเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานดีแล้วนะครับเราก็เอาสีรองพื้นนะครับ เพื่อที่ว่ามาทำการพ่นนะครับ ที่เราได้ผสมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าชิ้นงานเขาเป็นพลาสติกนะครับถ้าเราไม่พ่นสีรองพื้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราพ่นสีทับหน้าเขาอาจจะเกิดการหลุดร่อนได้นะครับ เราก็พ่นให้ทั่วๆนะครับสักหนึ่งเที่ยว เดี๋ยวเรามาผสม สีโป๊รถยนต์กันนะครับเพื่อที่ว่าจะไปโป๊ชิ้นงานของเรานะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นสีโป๊รถยนต์นะครับโป๊เหลืองของยี่ห้อดิงโก้นะครับ เราก็คนผสมนะครับให้เนื้อเขาเข้ากันก่อนนะครับ ถ้าอยากให้แห้งเร็วๆเราก็ใส่เยอะแต่ไม่ต้องไปเยอะมากนะครับเพราะแป๊บเดียวเขาก็แห้งแล้วนะครับเราก็ผสมนวดนะครับให้เข้ากันเลย ให้เป็นเนื้อสีเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นโป๊เหลืองเนี่ยเขาจะเก็บโป๊ แผลตื้นๆนะครับ ถ้าโป๊แดงก็เหมาะสำหรับพวกแผลลึกๆนะครับเยอะๆใหญ่ๆเพราะว่าเขาจะมีความแข็งเยอะกว่า แต่ตัวนี้เขาจะเก็บพวกรายละเอียดนะครับพวกตามมด เราก็มาเก็บโป๊ที่ชิ้นงานที่ว่าเราพ่นสีรองพื้นไว้แล้วนะครับ หลังจากที่ว่าสีโป๊พลาสติกแห้งดีแล้วนะครับ เราก็มาขัดให้เรียบเนียนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ หลังจากที่ว่าเราขัดสีโป๊รถยนต์หรือว่าสีโป๊พลาสติกนะครับ จนเรียบเนียนแล้วปัดขี้ฝุ่นจนสะอาดดีแล้ว เราก็มาพ่นซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมสีพ่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นสีพ่นเหลืองนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปพ่นเป็นสีรองพื้น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพ่นสีทองทับนะครับ เขาจะได้ ไม่ตัดกันมาก เขาจะได้ช่วยกันดันสีทองขึ้นมานะครับ จะทำให้สีทองที่เราพ่นเนี่ยไม่เปลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทินเนอร์ สาม เอ นะครับ เอาไว้สำหรับผสมสีพ่นอุตสาหกรรมนะครับ หลังจากที่ว่าเราพ่นซ่อมแผลนะครับ ดินโป๊จนสีทันกันแล้ว แล้วก็พ่นสีรองพื้นขึ้นมาสัก หนึ่งถึงสอง เที่ยวจนสีเข้าเสมอแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาพ่นสีเหลืองนะครับ เพื่อที่ว่าจะรองพื้น เดี๋ยวเรามาผสมสีทองกันนะครับ ก็เราจะใช้แลกเกอร์เงา แล้วก็ทินเนอร์นะครับ แล้วก็ผงทอง ก็เดี๋ยวเราผสมแลกเกอร์กันก่อนนะครับ เราก็ใส่แลกเกอร์เงาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ทินเนอร์นะครับ สักสองส่วนหรือว่าสามส่วนนะครับ ต่อแลกเกอร์เงาหนึ่งส่วน หลังจากที่เราผสมจนได้แลกเกอร์เงาแล้วนะครับ เราก็มาใส่ ผงทองกันนะครับ ผงทองตัวนี้ข้อดีของเขา ก็จะมีนะครับ สามารถที่จะผสมแลกเกอร์ได้ ผสมในสียูรีเทนได้ ผสมในสีน้ำได้ ผสมในสีน้ำมันได้นะครับ ข้อดีของฝุ่นทอง เราก็ตักใส่ไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับความทึบนะครับของเฉดสีทองเนี่ยว่าเขาทึบมากทึบน้อย ก็ดูที่ว่าพื้นหลังนะครับไม้เนี่ยที่เราผสมลงไปดูว่าเขายังเห็นลายไม้อยู่ไหมถ้าเกิดว่าเขายังเห็นลายไม้อยู่เนี่ยแสดงว่าความทึบของฝุ่นทองเนี่ยเขายังน้อยไปนะครับเราก็เติมฝุ่นทองลงไปได้อีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับมาลองพ่นที่ชิ้นงานดูนะครับว่าสีทองเขาจะทึบหรือเปล่า นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราพ่นนะครับสัก หนึ่งถึงสอง เที่ยวนะครับให้สีทองเขาสม่ำเสมอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมแลกเกอร์เงากันนะครับเพื่อที่จะเอาไปเคลือบสีทองที่เราพ่นไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาทินเนอร์นะครับ สาม เอ มาผสมนะครับ แลกเกอร์เงาสักหนึ่งส่วนทินเนอร์สักสองส่วนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เงามากๆเพื่อนๆก็อาจจะใช้เป็นสีพ่นรถยนต์ก็ได้นะครับเป็นเคลียร์ใสนะครับสีเคลือบรถยนต์หรือจะว่าจะเป็นสียูรีเทนก็ได้ก็จะเงาขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นแลกเกอร์เงาธรรมดานะครับภายในที่ร่ม แล้วแต่คนชอบนะครับ เราก็ผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ หลังจากที่ว่าเราพ่นสีทองนะครับขึ้นดีแล้วอันนี้ผมพ่นไปประมาณสองเที่ยวนะครับ เราก็มาพ่นแลกเกอร์เงาทับกันนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ว่าเราพ่นแลกเกอร์เงานะครับไปสองรอบแล้วนะครับ เขาก็จะได้ความเงาประมาณนี้นะครับ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นพวกแลกเกอร์เงาเคลือบสีรถยนต์นะครับหรือเคลียร์ใสนะครับของรถยนต์เขาก็จะเงากว่านี้หรือว่าจะใช้เป็นสียูรีเทนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เราก็จะได้สีทองนะครับที่มีความเงาสดใสแล้วนะครับ